สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมถนนค่ะ ถนนเข้ากรุงเทพ เข้าเมืองกรุงค่ะ เมืองหลวงของไทยนะคะ นี่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถเข้าตัวเมืองได้ค่ะ นี่เป็นเส้นของที่จะผ่านวงเวียนใหญ่นะคะ ทุกคน อยากให้เห็นอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเส้นนี้ถนนสะอาดค่ะ ต้นไม้เขียวขจีสดชื่นค่ะ ในกรุงเทพก็ยังมีออกซิเจนให้นะคะ เห็นความเป็นระเบียบ เห็นการเคลื่อนตัวของรถ นี่แหละค่ะ เขาเรียกระเบียบวินัยของคนไทย ใช้กฎจราจรค่ะ ทุกที่ของประเทศไทยถ้าเรายึดกฎหมายกฎระเบียบ ทุกอย่างก็ไปได้ดีค่ะ รถที่เห็นนี้ก็คือเคลื่อนตัวได้สวยได้ดีนะคะทุกคน การเดินทางก็สะดวกสบาย ทุกพื้นที่เห็นขีดเส้นขีดจราจรชัดเจน ไม่ว่ายามเช้ายามค่ำยามคืน สว่างไสวหมดค่ะ เรามีเสาไฟนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือรถค่ะ รถของเมืองกรุง ที่ทุกคนมีภารกิจในการใช้สอย เราพัฒนาถนนทำให้ได้ใช้สอยร่วมกันค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย เป็นหน้าต่างประตูของประเทศได้เลยนะคะ ยังมีความสวยงาม มองมุมไหนถ่ายตรงไหนเราก็เห็นสะอาดค่ะ รถยังเยอะ ทุกอย่างจอดรอ สัญญาณไฟค่ะ นี่แหละค่ะ คือน้ำใจคนไทยแบ่งปันกันไปแบ่งกันใช้สอยนะคะ ทุกอย่างที่เกิดได้เกิดจากเราจ่ายภาษีค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็ได้เสียภาษีแล้วค่ะ อาหารการกินของเราทุกอย่าง ใช้ภาจ่ายภาษีโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ มาม่าห่อหนึ่งก็เป็นการเสียภาษีแล้วนะคะทุกคน มันเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่รวมตัวกันแล้วก็เป็นก้อนใหญ่ๆค่ะ แม้แต่การท่องเที่ยวการไปเที่ยวไหน เราเติมน้ำมันเราก็เสียภาษีแล้วค่ะ ทุกคนทุกระเบียบนิ้วของท้องถนนใช้พื้นที่กันหมดค่ะ เห็นไหมคะ อีกหนึ่งอาชีพค่ะ เป็นสิริมงคลคือมังกรค่ะ มังกรให้โชคให้ลาภนะคะ ยังอยู่บนท้องถนนเลยค่ะ ฟุตบาทนะคะ นี่คือสิ่งดีที่เราใช้ร่วมกันค่ะทุกคน